สวัสดีค่ะ สไตล์บุ๋มบุ๋มสวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสไตล์บุ๋มบุ๋มสไตล์บ้านๆนะคะ ไม่ได้อัปเดตช่องมานานหลายเดือนเลยนะคะทุกคน อันนี้พาทุกคนมาชมคนขยันนะคะ ยายดาคนขยันนะคะ ทุกคน พามาดูนานะคะ นาข้าวหว่านได้ประมาณ 20 วันแล้วนะคะ บอกว่ามาดูเฉยๆนะคะ แกไม่มีการเฉยเด้อ <laughs> เบิงยายเบิงยายดาถอนหญ้านะคะ นี่นะคะ นาข้าวปีนี้ก็งามอยู่เด้อ ยาวนู่นนะคะ สุดลูกหูลูกตานู่น ตะวันตกดินแล้วนะคะ เสียงเขียดจะนาร้องระงมเลยค่ะ เขียดจะนาเขียดอีโม่เขียดบรรดาเขียดเขียดยังมีอยู่นะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แต่ก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็จะชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่คอย support นะคะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักยังคอยติดตามกันอยู่เนาะ ขอบคุณนะคะ พาไปชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ